สวัสดีค่ะ ลูกครึ่งไทยเกาหลีน้องบีค่ะ ตอนนี้ ไปแปลเสร็จแล้ว กลับไปเอาของวางไว้ที่ร้านก่อน แล้วจะไปปริ้นเอกสารค่ะ จะไปปริ้นรูปก๋วยเตี๋ยวไก่ ฟังเสียงอย่างเดียวก็น่ากินใช่ไหมคะ อาจจะปริ้นมาให้ดู ส้มตำส้มตำส้มตำ วันนี้ของกินเยอะมากเลย ได้
เราก็กิน ผมก็ลืมใส่แม่ มีถุงที่นี่ใส่ เอาผักชี ข้าวมันไก่เนี่ย ไม่ใส่
ส้มตำไทย
แต่เวลา
훨씬 맛있게 나오네.
그래. 조금 더 가까워.
엄마 나 먹으면서 편집해도 돼?
응?
กินไปทำไปได้ไหมคะ
ได้
แต่ผมชอบอากาศเย็นๆที่เกาหลี
อืม เกาหลีอากาศเย็นก็สบายดีอะแต่เห็นข่าวเขาไหม
นี่เสร็จแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวต้มไก่ ตำไทย ตำปูปลาร้า ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด ร้านอาหารไทยในชิเนะ